เดี๋ยวมาดูแม่ JPC ต่อเชือกนะครับ แบบมืออาชีพนะครับ ดูฮะ นี่นะครับแม่ JPC เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ต่ออะไรแบบนี้เนี่ย โอ้ยตายแล้ว แล้วบอกผมว่าเอ้ยเดี๋ยวต่อเชือกโชว์พี่พี่ FC นะครับ โอ้ยอันนี้ต่อก็ได้นะครับพี่ๆมันใช้งานได้ แต่เวลาใช้ไปจริงๆแล้วเชือกมันอาจจะมุดมันอาจจะคลายตัวนะครับ และอย่างหนึ่งมันเป็นปมไม่สวยด้วย เวลาใส่ carabiner snap link เข้าไปเนี่ยมันใช้งานได้ยากนะครับ มาดูเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการต่อเชือกนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ จับเชือกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นอ้อมใต้เชือกมาแบบนี้ แล้วก็อ้อมมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมเป็นเลข8ไหมจากนั้นดึงเชือกขึ้น เมื่อได้อย่างนี้นะครับ เอาเชือกที่เราจะต่อเนี่ย วิ่งสวนมาเลยครับพี่ๆอ่ะคลายดูก่อนนะวิ่งสวนไปนะ ดูช้าๆชัดนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ วิ่งมาแบบนี้เลย วิ่งเลาะมา วิ่งมาปุ๊บ อ้อมตัวมันเลยนะฮะ อ้อมตัวมันไป เห็นไหม ค่อยๆค่อยๆเรียงมา ค่อยๆเรียงมา อ้อมมาปุ๊บ จากนั้น อ้อมมาอีกทีนึง นี่อ้อมมาอีกทีนึง แล้วก็สอดใต้อย่างนี้ นี่ เราจะล้อไปกับเงื่อนเลข8เลยนะครับ เห็นไหม นี่ เห็นไหมค่อยๆจัดไป ค่อยๆจัดไป นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมสังเกต นี่ใช้งานได้จริง เวลาใส่ carabiner ลอดหรือว่าต้องการทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับเชือกเนี่ย มันไม่เป็นปมนะพี่ นี่คือเทคนิคที่นักปีนเขาใช้เลยนะแม่ สามารถต่อเชือกได้หลายขนาด วิธีนี้ใช้งานได้จริงเลย ผม confirm ทุกขนาดนะครับ รู้ยังทำไมผมถึงออกมาแนะนำกดติดตาม